เออสวัสดีครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการฟอก Flushing น้ำมันเกียร์นะครับ ก็อย่างเครื่องนี้เขาเรียกว่าเป็นเครื่องฟอก Flushing นะครับทำหน้าที่คล้ายๆเครื่องฟอกไตคน เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเกียร์มันเป็นระบบปิด นะครับ เราจะไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเกียร์เลยนะครับ เครื่องนี้บอกอะไรบ้างนะครับ ก็ข้อแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวบอกแรงดันของเกียร์นะครับ ก็ดูที่ตัวนี้ นะครับรถทั่วๆไปเนี่ยจะมีแรงดัน หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า บาร์นะครับ ของลูกค้าเนี่ยมีอยู่ ศูนย์จุดห้า บาร์นะครับ ก็ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ แต่ก็ยังถือว่าก็ดีที่ยังมีแรงดันนะครับเพราะรถบางคันมาเนี่ยไม่มีแรงดันเลย ตัวแรงดันเนี้ยเกิดจาก torque นะครับ ซึ่งมันส่งผลยังไงนะครับ เอาง่ายๆเลยครับ เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ D นะครับ แล้วก็ปล่อยเบรก นะครับ ปกติแล้วเนี่ยรถจะไปข้างหน้านะครับ บางคันเนี่ยสามารถขึ้นเนินได้เลย แต่ลองสังเกตดูรถบางคันนะครับ เวลาถ้าเกิดแรงดันมันเท่ากับศูนย์นะครับ เวลาเราปล่อยเบรกแล้วเนี่ยรถไม่ขยับเลยครับ เราต้องเติมคันเร่งหน่อยนะครับ อันนั้นเนี่ยแปลว่าตัว torque ไม่ดีแล้วนะครับ ตัว torque เองเป็นตัวสร้างแรงดันทำให้รถเร็วหรือไม่เร็วนะครับ คันไหนที่ torque ไม่ดีแรงดันไม่มีเนี่ยสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเหยียบคันเร่งแซง kick down นะครับรถจะไม่มีกำลังครับผมเหยียบแล้วต้องรอรอบขึ้นก่อนสักแป๊บหนึ่งรถถึงวิ่งไปข้างหน้าได้ นะครับ แต่ข้อดีก็คือเข็มนิ่ง นะครับ พอเข็มนิ่งเนี่ยมันก็ควบคุมอะไรได้ง่ายนะครับลองดูต่อมานะครับ ก็ จะเป็นตัวสีน้ำมันเกียร์นะครับ ลองดูว่าปกติแล้วเนี่ยน้ำมันเกียร์ของรุ่นนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แต่ของลูกค้าเนี่ยเป็นสีดำสนิทเลย ก็แสดงว่าน้ำมันเกียร์ดำมากนะครับ เสื่อมสภาพ นะครับ ไม่เห็นแกนตรงกลาง ปกติเราจะเห็นแกนตรงกลางตรงนี้นะครับ อันนี้คือไม่มีเลย นะครับ อย่างขั้นตอนนี้เราเรียกว่าเป็นการฟอกเกียร์นะครับ เราจะฟอกเป็นเกียร์เดินหน้า สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ถอยหลัง สิบห้า นาที การฟอกเกียร์ก็เพื่อทำความสะอาดพวก สิ่งสกปรกในระบบเกียร์นะครับ เพราะว่าในน้ำมันเกียร์เองเนี่ยมีสิ่งสกปรกลอยผสมอยู่ในน้ำมันนะครับ ซึ่งกรองเกียร์เองจะเป็นกรองหยาบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ส่วนที่เครื่องฟอก Flushing ตัวนี้มันจะมีกรองอีกตัวหนึ่งเป็นกรองน้ำมันเครื่อง ซึ่งมันจะละเอียดมากกว่านะครับ ก็จะกรองสิ่งสกปรกออกให้มากที่สุดก่อนที่เราจะเปิดอ่าง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ Flushing ใหม่เข้าไปนะครับ ก็เท่านี้ครับผม